เคล็ดลับการดูแลรถยนต์โทนสีอ่อนนะคะ ดูยังไงให้มันเงาวาวไม่แพ้รถโทนสีเข้มนะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็มีเคล็ดลับการดูแลรถยนต์โทนสีอ่อนนะคะ ดูยังไงให้มันเงาวาวไม่แพ้รถโทนสีเข้มนะคะ แม้ว่ารถโทนสีอ่อนนะคะ เขาจะมีโทนสีเนี่ยเป็นแสงที่สะท้อนแบบ ค่าค่าความสะท้อนไม่เท่ากับรถสีเข้มนะคะ แต่ว่าแก้มอ่ะก็จะมีเคล็ดลับที่ดูแลให้มันดูเงาดูวาว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คือการขัดเตรียมผิว ขัดเตรียมผิวแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะใช้ไปแล้วสักหนึ่งปี มันจะเริ่มมีคราบไข่เกสรดอกไม้ยางมะตอย พวกนี้มันจะปกปิดพวกแลกเกอร์เนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นรถโทนอ่อนเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีคราบไข่ ถ้าเราขัดเตรียมผิวแบบนี้อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งเนี่ย สีรถเราจะแวววาวแน่นอนค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเคลือบแว็กหรือเคลือบสีเคลือบเซรามิกนะคะ ในปัจจุบันนี้น้ำยาพวกนี้มีหลากหลายในท้องตลาด แต่ละแบรนด์นะคะ เขาก็จะออกแบบมาให้เป็นโทนสีเข้มสีอ่อน ถ้าคุณลูกค้าอยากดูแลสีรถยนต์ให้แวววาวอ่ะ ก็เลือกอาน้ำยาผลิตภัณฑ์เนี่ยตามสีรถของเรานะคะ เพราะว่ามันจะช่วยปกป้องพวกสิ่งสกปรกรังแสง ยู วี ได้ดีเลยค่ะ ถ้าเราเคลือบเป็นประจำ เคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือการดูแลรักษารถยนต์ของเราเป็นประจำ หรือการล้างทำความสะอาดรถยนต์เราเป็นประจำนั่นเองนะคะ ซึ่งบ้านเรานะคะมีฤดูฝนแก้มอ่ะตัวแก้มเองอ่ะจะชอบล้างรถช่วงหน้าฝนบ่อยๆ เนื่องจากไม่ให้เกิดพวกกรดฝนคราบไคลที่เป็นโคลนที่มาเกาะนานๆ ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ พวกนี้มันก็จะเกาะ คราบเหลืองๆ อย่างเงี้ยตัวแก้มเองอ่ะจะเน้นหน้าฝน แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอ่า ไม่สะดวกหน้าฝนก็แก้มอยากให้แบบเดือนหนึ่งสักสองครั้ง รถเราจะดูเงาดูวาวแน่นอนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็รู้เคล็ดลับดีๆจากออโต้พลัสแล้วใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะแก้มก็มีตัวอย่างอยู่กับรถโทนสีอ่อนนะคะ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะคะ และเป็นสีใหม่ด้วย แก้มไม่รู้ว่าจะเรียกถูกไหม มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆสีเทาออกนมๆนะคะ ลูกค้าใช้มาแล้ว หก เดือน คนลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรักษารถดีมาก แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยมั่นใจในการเคลือบเซรามิก ก็เลยใช้บริการเคลือบเซรามิก ตอนที่มาเนี่ยความวาวมันยังไม่ชัดขึ้นมาก แต่พอได้เคลือบแก้วนะคะ กับออโต้พลัสไป แก้มรู้สึกว่ามันดูเงาดูวาว เนี่ยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจอยู่ว่าเราจะเคลือบสีหรือจะเคลือบแก้วดีอย่างเงี้ย แก้มว่ารถคันนี้หรือสีโทนเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ว่าเออเราควรตัดสินใจแบบไหนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชมแล้วสนใจอยากจะเคลือบแก้วกับออโต้พลัสตอนนี้แก้มก็มีโปรโมชั่นราคา แปดพัน บาทนะคะ หรือไม่อยากเคลือบแก้วเนี่ยสอบถามผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำยาการดูแลรถยนต์เนี่ยแก้มก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ